เสียงตะโกนด่าทอที่ดังระงมบริเวณด่านชายแดนไทยกัมพูชาในเวลานี้ ไม่ใช่แค่เรื่องของชาวบ้านที่เข้าบ้านไม่ได้ หรือเด็กที่ไม่มีที่เรียนหนังสือ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสงครามจิตวิทยาครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ เมื่อความเงียบสงบของมรดกโลกถูกทำลายลงด้วยกลิ่นเขม่าวดินปืน และแผนการซ่อนเขี้ยวเล็บขีปนาวุธไว้หลังซากปรักพังของประวัติศาสตร์ กองทัพไทยตัดสินใจขีดเส้นตายอย่างเด็ดขาด พร้อมประกาศก้องไปถึงพนมเปญว่า มรดกโลกไม่ใช่ที่ซ่อนจรวด วินาทีที่ความมั่นคงของชาติถูกท้าทายด้วยคำลวงด้านมนุษยธรรม ไทยจะเลือกปกป้องศักดิ์ศรี หรือยอมถอยให้กับกลยุทธ์สกปรก เตรียมตัวให้พร้อม เพราะข้อมูลลับจากหน่วยข่าวกรองที่กำลังจะเปิดเผยต่อจากนี้ จะทำให้คุณรู้ว่า สงครามครั้งนี้ ไทยไม่ได้แค่สู้ด้วยอาวุธ แต่สู้ด้วยสติปัญญาที่รู้เท่าทันศัตรูทุกฝีก้าว ท่ามกลางสมรภูมิข่าวสารที่ดุเดือดไม่แพ้สถานการณ์จริง ภาพของกลุ่มชาวกัมพูชาที่มารวมตัวกันบริเวณด่านพรมแดน กลายเป็นประเด็นร้อนที่ถูกนำมาขยายความอย่างต่อเนื่องในสื่อสังคมออนไลน์ เสียงตะโกนเรียกร้องที่ระงมไปทั่วพื้นที่พรมแดนนั้น เต็มไปด้วยคำกล่าวอ้างถึงความเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส โดยเฉพาะประเด็นที่ว่า ไม่มีที่เรียนหนังสือ และไม่สามารถกลับเข้าสู่ที่พักอาศัยของตนเองได้ เนื่องจากการปิดด่านพรมแดนของฝั่งไทย การนำประเด็นด้านสิทธิมนุษยธรรมมาเป็นเกราะกำบังในการเคลื่อนไหวครั้งนี้ ถูกวิเคราะห์ว่าเป็นยุทธวิธีที่ผ่านการวางแผนมาอย่างแยบยล เพื่อบีบคั้นให้ทางการไทยต้องยอมเปิดพรมแดนท่ามกลางความเปราะบางด้านความมั่นคง เบื้องหลังฉากหน้าแห่งความน่าเวทนานี้ ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองระบุถึงความไม่สอดคล้องของข้อมูลจำนวนมาก เมื่อเจ้าหน้าที่ทำการตรวจสอบเอกสารและสิทธิรายบุคคล กลับพบพิรุธที่ชี้ให้เห็นว่า นี่ไม่ใช่เพียงการรวมตัวของชาวบ้านที่เดือดร้อนตามธรรมชาติ แต่มีการจัดตั้งมวลชนเพื่อสร้างสถานการณ์ความไม่สงบอย่างเป็นระบบ ยิ่งไปกว่านั้น ระบบจดจำใบหน้าและฐานข้อมูลอาชญากรรมข้ามชาติ ยังตรวจพบกลุ่มชายฉกฉรรจ์ที่มีประวัติเกี่ยวข้องกับหน่วยรบพิเศษของฝ่ายตรงข้าม แฝงตัวมาในกลุ่มผู้ประท้วงที่อ้างว่าเป็นพลเรือนผู้ไร้ทางสู้ สิ่งที่น่าสังเกตในเชิงยุทธศาสตร์คือ การที่กัมพูชาเลือกใช้เด็กและเยาวชนมาเป็นเครื่องมือหลักในการกดดันทางการเมือง โดยปล่อยให้พวกเขาต้องมาเผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนระอุริมชายแดน เพื่อสร้างภาพลักษณ์ที่ติดลบให้กับประเทศไทยในสายตาของประชาคมโลก ทั้งๆที่ในความเป็นจริง รัฐบาลกัมพูชามีศักยภาพเพียงพอที่จะจัดหาพื้นที่การศึกษาและที่พักอาศัยทดแทนในเขตปลอดภัยได้ แต่พวกเขากลับเลือกที่จะใช้ความทุกข์ยากของเยาวชน เป็นอาวุธ ในสงครามข้อมูลข่าวสาร เพื่อโยนความผิดทั้งหมดมาให้ฝั่งไทยเพียงฝ่ายเดียว สถานการณ์ที่ด่านพรมแดนจึงเปรียบเสมือนสมรภูมิพื้นที่สีเทา ที่มุ่งเน้นการโจมตีความรู้สึกของสาธารณชน มากกว่าการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างแท้จริง ในขณะที่เสียงโวยวายยังคงดังต่อเนื่อง กองทัพไทยกลับมองเห็นความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ลึกเข้าไปในแนวป่าพรมแดน ซึ่งเป็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าฉากหน้าด้านมนุษยธรรม ที่กัมพูชาพยายามนำเสนอ และความจริงข้อนี้เองที่เป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้ไทยไม่อาจยอมเปิดประตูบ้านให้ศัตรูในคราบมิตรได้
ลึกเข้าไปในแนวตะเข็บชายแดน เบื้องหลังกำแพงศิลาแลง และซากปรักหักพังของโบราณสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ความจริงที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเสียงประท้วง คือพิกัดของอาวุธหนักที่ถูกจัดวางอย่างมีนัยยะสำคัญ ข้อมูลลับที่ได้รับการยืนยันจากหน่วยข่าวกรองระบุว่า มีการแอบติดตั้งเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้องแบบ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธที่มีอำนาจการทำลายล้างสูงในรัศมีวงกว้าง โดยจุดตั้งยิงเหล่านี้ถูกพรางตัวไว้อย่างมิดชิดภายใต้ร่มเงาของแมกไม้ในเขตพื้นที่มรดกโลก ซึ่งควรจะเป็นเขตปลอดทหารตามข้อตกลงสากล การกระทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดสนธิสัญญาคุ้มครองมรดกทางวัฒนธรรมของยูเนสโกอย่างจงใจ แต่ยังเป็นการใช้สมบัติของมนุษยชาติเป็นเกราะกำบังทางทหาร เพื่อบีบบังคับให้ฝ่ายไทยไม่สามารถตอบโต้ด้วยอาวุธหนักได้ ทว่าภายใต้สายตาของเทคโนโลยีระดับพระกาฬจากกองทัพอากาศไทย ไม่มีสิ่งใดที่จะเล็ดลอดไปได้ ระบบเซ็นเซอร์ขั้นสูงของโดรนพิฆาต เอ็ม คิว ไนน์ Reaper และระบบเรดาร์ที่ทันสมัยของเครื่องบินขับไล่กรีเพนสามารถกวาดจับทุกสัญญาณความร้อนและความเคลื่อนไหวที่ผิดปกติได้อย่างแม่นยำ ภาพถ่ายความร้อนจากฟากฟ้า ได้เผยให้เห็นวินาทีที่ทหารกัมพูชา พยายามขนย้ายจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ออกจากคลังแสงลับที่ซุกซ่อนอยู่ใต้ดิน เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการยิงถล่มหมู่บ้านพลเรือนไทยในยามรุ่งสาง แผนการใช้โบราณสถานเป็นตู้เซฟเก็บอาวุธ และใช้เป็นฐานที่มั่นทางการทหาร จึงถูกเปิดโปงจนหมดสิ้น กองทัพบกไทยได้ยึดถือหลักการที่เด็ดขาดว่า อธิปไตยของชาติและชีวิตของประชาชนต้องมากกว่าสิ่งอื่นใด การที่ฝ่ายตรงข้ามจงใจวางพิกัดสังหารไว้ใกล้กับโบราณสถานสำคัญ คือการวางกับดักทางจริยธรรม ที่หวังจะป้ายสีว่าไทยทำลายมรดกโลกหากมีการยิงสวนกลับ แต่ด้วยขีดความสามารถในการโจมตีแบบศัลยกรรมที่มีความแม่นยำระดับมิลลิเมตร ทำให้กองทัพไทยสามารถล็อกเป้า และพร้อมที่จะทำลายแหล่งกำเนิดภัยคุกคามเหล่านั้นได้ โดยไม่สร้างความเสียหายต่อตัวโบราณสถานแม้แต่น้อย คำประกาศกล้าวที่ว่า มรดกโลกไม่ใช่ที่ซ่อนจรวด จึงไม่ใช่เพียงแต่คำขู่ แต่มันคือคำเตือนสุดท้ายก่อนที่มัจจุราชไร้เงา จะพิพากษาผู้ที่บังอาจใช้ความศักดิ์สิทธิ์ของประวัติศาสตร์ มาเป็นเครื่องมือในการเข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ ซึ่งในขณะที่พิกับสังหารกำลังถูกจ้องมองจากฟากฟ้า ฝ่ายตรงข้ามกลับเริ่มงัดไม้ตายสุดท้ายที่อันตรายยิ่งกว่าอาวุธหนักออกมาใช้ นั่นคือการเปลี่ยนความทุกข์ยากของเด็กและสตรี ให้กลายเป็นอาวุธร้ายในสงครามรูปแบบใหม่ที่ไทยต้องเผชิญ ในขณะที่ปากกระบอกปืนใหญ่กำลังจ้องประจันหน้ากันในสนามรบจริง อีกสมรภูมิหนึ่งที่แหลมคมไม่แพ้กัน กลับถูกเปิดฉากขึ้นในโลกดิจิทัลและพื้นที่สื่อสารมวลชน นี่คือสิ่งที่เหล่านักยุทธศาสตร์นิยามว่าสงครามลูกผสม หรือ Hybrid Warfare ที่กัมพูชาพยายามใช้ความทุกข์ยากของพลเรือน มาเป็นหัวหอกในการบุกทะลวงอธิปไตยทางจิตวิทยาของไทย ภาพของเด็กตัวเล็กๆ ที่ต้องมานั่งเรียนหนังสือ ท่ามกลางฝุ่นควันและแสงแดดแผดเผาริมชายแดน ถูกนำมาตัดต่อและเผยแพร่ผ่านแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียอย่างเป็นขบวนการ เพื่อปลุกปั่นกระแสชาตินิยมสุดโต่ง และป้ายสีให้ประเทศไทย กลายเป็นผู้ร้ายในสายตาประชาคมโลก ความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงนี้ มีจุดมุ่งหมายที่ลึกซึ้งเกินกว่าแค่การเรียกร้องสิทธิทางการศึกษา แต่เป็นการสร้างโล่มนุษย์ทางดิจิทัล เพื่อกดดันให้กองทัพไทยเปิดจุดผ่านแดนถาวร ข้อมูลจากหน่วยข่าวกรองพบว่า คลิปวิดีโอหลายตัวที่ถูกส่งต่อกันนั้น เป็นการนำภาพเหตุการณ์เก่ามาเล่าใหม่ หรือมีการจัดฉากสถานการณ์ เพื่อเรียกคะแนนความสงสารต่อชาวโลก กองทัพบกไทยจึงต้องเร่งทำสงครามข้อมูลข่าวสาร หรือ Information Warfare เพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงว่า ต้นเหตุที่แท้จริงของการที่เด็กนักเรียนต้องออกจากห้องเรียน ไม่ใช่เพราะการปิดด่านของไทย แต่เป็นเพราะรัฐบาลกัมพูชาเองที่เปลี่ยนพื้นที่สถานศึกษาและหมู่บ้าน กลายเป็นจุดรวมพลของหน่วยรวมขวัญและกำลังพลอาสา
สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่า คือการแฝงตัวของหน่วยปฏิบัติการพิเศษในคราบพลเรือน กองทัพไทยตรวจพบการเคลื่อนไหวของกลุ่มชายฉกรรจ์ที่พยายามยั่วยุเจ้าหน้าที่ทหารพราน และพยายามทำลายสิ่งกีดขวางพรมแดน โดยใช้เด็กและเยาวชนเป็นฉากบังหน้า เพื่อให้กล้องของสื่อมวลชนนานาชาติจับจ้องมาที่ไทย ทหารไทยจึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความอดทนอดกลั้นสูงสุด ภายใต้การสนับสนุนของเทคโนโลยีการตรวจจับขั้นสูง และการจดจำใบหน้า เพื่อคัดกรองไม่ให้สายลับ หรือหน่วยก่อวินาศกรรมที่แฝงตัวมากับกลุ่มผู้ประท้วง เล็ดลอดเข้ามาวางโครงข่ายจารกรรมในพื้นที่เศรษฐกิจของไทยได้สำเร็จ
การยืนหยัดในหลักการของกองทัพไทยที่ไม่ยอมก้มหัวให้กับยุทธวิธีที่ใช้ความทุกข์ยากของคนยากจน เป็นเครื่องมือข่มขู่ทางทหาร คือชัยชนะก้าวแรกในสมรภูมิความชอบธรรม แต่ในขณะที่กัมพูชาพยายามปั่นกระแสกดดันจากภายนอก รอยร้าวภายในกองทัพของพวกเขาเอง กลับเริ่มขยายวงกว้างจนยากจะประสาน เมื่อนายทหารระดับปฏิบัติการเริ่มตระหนักว่า พวกเขากำลังถูกบีบบังคับให้ทำสงครามที่ไม่มีวันชนะ และกำลังกลายเป็นเบี้ยในเกมการเมืองที่เดิมพันด้วยชีวิตของประชาชนตนเอง ขณะที่ความพยายามปั่นกระแสกดดันจากภายนอกยังคงดำเนินไปอย่างบ้าคลั่ง แต่ภายในรั้วของกองทัพกัมพูชากลับกำลังเผชิญกับคลื่นใต้น้ำที่รุนแรงจนแทบจะควบคุมไม่อยู่ ความตึงเครียดที่เพิ่มระดับขึ้นไม่ได้อยู่แค่การเผชิญหน้ากับกองทัพไทย แต่คือความระส่ำระสายภายในสายการบังคับบัญชาที่เริ่มพังทลายลงอย่างเห็นได้ชัด ข้อมูลลับที่ถูกเปิดโปงโดยสำนักข่าวระดับโลก ชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งอย่างรุนแรง ระหว่างหน่วยทหารระดับปฏิบัติการ ที่ไม่พอใจกับการถูกบีบบังคับให้ทำสงคราม ที่พวกเขามองว่าไม่มีวันชนะ จนมีรายงานการยิงปะทะกันเองระหว่างทหารกัมพูชาใกล้แนวชายแดนไทย ซึ่งเป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า ระบบการสั่งการกำลังเข้าสู่ภาวะล้มละลาย เบื้องหลังของความปั่นป่วนนี้ คือความสูญเสียระดับยุทธศาสตร์ที่ประเมินค่าไม่ได้ เมื่อการโจมตีที่แม่นยำของกองทัพไทย สามารถเด็ดหัวนายพลระดับสูงถึง สี่ นาย ที่เป็นมันสมองสำคัญของหน่วยองครักษ์พิทักษ์ผู้นำหรือ บี เอช คิว ไม่ว่าจะเป็นพลตรีจินโจน หรือพลจัตวาวงสิงห์ซึ่งการสูญเสียขุนพลระดับแกนนำพร้อมกันในคราวเดียวทำให้การสั่งการรบในพื้นที่กลายเป็นอัมพาตแม้ทางการกัมพูชาจะพยายามปกปิดข้อมูล โดยการสั่งลบข้อความในกลุ่มโทรเลขเทเลแกรมของทหารภายใน ห้า นาที เพื่อไม่ให้ความจริงเรื่องยอดผู้เสียชีวิตรั่วไหลออกไปสู่สาธารณะ แต่ความหวาดระแวงก็ได้กัดกินจิตใจของทหารชั้นผู้น้อยไปเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่เหล่าผู้บังคับบัญชาพยายามปลุกระดมด้วยสโลแกน เลือดต้องชดใช้ด้วยเลือด และการเผยแพร่วิดีโอการฝึกอาวุธ คิว ดับเบิลยู สาม เพื่อข่มขู่กองทัพอากาศไทย แต่ในความเป็นจริง ทหารระดับล่างกลับต้องเผชิญกับความสิ้นหวัง บางส่วนทิ้งอาวุธและที่มั่นวิ่งหนีตายกันอย่างไม่คิดชีวิต ภาพทหารกัมพูชาที่นั่งร้องไห้ฟูมฟาย และพร่ำบ่นถึงความโหดร้ายของสงคราม กลายเป็นเครื่องยืนยันว่ากองทัพที่ขาดความชอบธรรมย่อมไม่อาจยืนหยัดอยู่ได้นาน
ความระส่ำระสายนี้ยังลามไปถึงกลุ่มอิทธิพลมืดและธุรกิจคาสิโนตามแนวชายแดนที่ถูกใช้เป็นฉากหน้าทางทหาร เมื่อท่อน้ำเลี้ยงเศรษฐกิจเหล่านี้ถูกปิดตายจากการปิดด่านพรมแดนของไทยทำให้เกิดแรงกดดันมหาศาลต่อรัฐบาลพนมเปญให้หาทางเจรจา แต่ท่ามกลางความล้มเหลวทางยุทธศาสตร์และรอยร้าวที่ยากจะประสาน สงครามครั้งนี้กำลังเดินมาถึงจุดเปลี่ยนสำคัญที่อาจดึงเอามหาอำนาจโลกเข้ามาพัวพันในสมรภูมิที่ร้อนระอุยิ่งกว่าเดิม ท่ามกลางพายุแห่งความขัดแย้งที่ยังไม่สงบลง บทสรุปของเหตุการณ์ในครั้งนี้ได้กลายเป็นบทเรียนสำคัญที่โลกต้องจารึกว่า อธิปไตยของชาติไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพียงแค่จำนวนอาวุธ แต่ขึ้นอยู่กับความชอบธรรมและความเด็ดขาดในการปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดิน การที่กองทัพไทยยืนหยัดในหลักการ มรดกโลกไม่ใช่ที่ซ่อนจรวด ไม่ได้เป็นเพียงการปกป้องอธิปไตยทางบกเท่านั้น แต่เป็นการประกาศก้องต่อประชาคมโลกว่า เราจะไม่ยอมให้ใครมาใช้คราบมนุษยธรรม หรือประวัติศาสตร์บังหน้าเพื่อการรุกรานในสงครามพื้นที่สีเทา แม้ตัวเลขการค้าชายแดนจะลดลงจนแทบเป็นศูนย์จากสถานการณ์ปิดด่าน แต่กองทัพและรัฐบาลไทยก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนไทยนั้น มีมูลค่าสูงกว่าผลกำไรทางการค้าใด ๆ ในระยะสั้น แสนยานุภาพทางเทคโนโลยีที่เหนือชั้น ทั้งโดรนยมทูต เอ็ม คิว ไนน์ Reaper ที่สหรัฐอนุมัติการปฏิบัติการให้ไทยเป็นกรณีเร่งด่วน และฝูงบินขับไล่กริปเพนที่ครองน่านฟ้าได้อย่างเบ็ดเสร็จ ได้ส่งสัญญาณเตือนที่รุนแรงไปยังมหาอำนาจที่อยู่เบื้องหลังพนมเปญว่า ดุลอำนาจในภูมิภาคอินโดจีนได้เปลี่ยนไปแล้วอย่างสิ้นเชิง ชัยชนะครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนผู้เสียชีวิต แต่วัดกันที่ความจริงที่ถูกเปิดเผยออกมา ทั้งการค้นพบห้องลับใต้ดินที่ซุกซ่อนทองคำพันล้านหนีสงคราม และแผนการใช้โบราณสถานเป็นโล่มนุษย์ เพื่อติดตั้งจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด กองทัพไทยภายใต้แผนยุทธการที่เฉียบคม ยังคงตรึงกำลังเข้มข้นตลอดแนวชายแดนบูรพา เพื่อให้แน่ใจว่าเสียงไซเรนแห่งความหวาดกลัว จะไม่กลับมาดังในหมู่บ้านคนไทยอีกต่อไป นี่คือจุดจบของยุคสมัยที่ใครจะมาท้าทายอธิปไตยไทยได้ง่าย ๆ และเป็นจุดเริ่มต้นของความสงบสุข ที่แลกมาด้วยความเด็ดขาดและการเตรียมพร้อมที่เหนือกว่าเสมอ